สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ร้าน PC Tractor นะครับผมมาดูรถไถนะครับมือสอง วันนี้มาซื้อ ผานขุดมันนะครับผมผานขุดมันทางนู้นนะครับ ก็เลย จะมาดูรถ แทรกเตอร์คูโบต้านะครับมือสองด้วยเผื่อ เพื่อนๆสนใจนะครับผมร้าน PC Tractor นะครับ อันนี้47แรงนะครับผม อันนี้47แรงนะครับ 350,000 นะครับผมนี่ สวยๆนะครับผมคันนี้47แรง ช่อง YouTube พี่ชื่ออะไรนะครับ
รถไถมือสองศรีสะเกษครับ
อ๋อ อยากจะดูอันนี้พี่รีวิวแล้วนะ
รีวิวแล้วครับ
อยากจะดูก็ ไปที่ ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษนะครับผม PC Tractor นะครับคันนี้ 350,000 C708 นะครับ คันนี้ L3608 นะครับ 240,000นะครับผม สวยนะครับตัวนี้สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ก็เข้าไปดูที่ช่อง PC Tractor ได้เหมือนกันนะครับผม ผมจะถ่ายแบบคร่าวๆให้ดูนะครับอันนี้ ถัดมาทางนี้ก็จะเป็นยันม่านะครับผม39แรง 239,000นะครับ นี่ อันนี้ก็45แรงนะครับ 400,000 เอ้ย 245,000นะครับ คันนี้ก็ ถ้าใครที่ชอบสายยันม่านะครับ
ส่งดอนมดแดง ดอนมดแดง
เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรร้านไว้ให้นะครับเผื่อ สนใจนะครับผม มาถึงคันนี้ครับ <laughs> จองแล้วใช่ไหมครับนี่
จองไปแล้วครับดอนมดแดง
<laughs>
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีนะครับผมจองไว้แล้ว อันนี้จัดส่งหรือว่าลูกค้าเข้ามารับเองครับ
พร้อมจัดส่งครับผม
อ๋อ
ราคานี้พร้อมจัดส่งถึงหน้าบ้านครับเก็บเงินปลายทาง
สองเท่าไหร่นะครับ
245,000 บาทครับผม
อ๋อ คันนี้จองแล้วนะครับผม
เอกสารเรื่องชุดโอนครบครับผม
นี่ครับผม รถไถมือสองศรีสะเกษนะครับ
ครับช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ
เข้าไปดูได้นะครับผมรีวิว ทุกคันอยู่นะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะลงไว้ให้เนาะ ตามเบอร์นั่นเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับเบอร์โทร 0816004753 ครับผม 0816004753 ครับ
ครับผม สวยๆนะครับมาปุ๊บไปปุ๊บเลยนะครับผม <laughs> ต้องรีบหน่อยนะครับถ้าอยากจะ มาเข้ามาดูก็ได้มาชมก็ได้นะครับผม PC Tractor นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ <laughs>